คือจั่งซี้ ข้อยอยากไปเที่ยวภาคอีสานเลยอยากเรียนรู้คำบางคำในภาษาอีสาน คือ ก้นขี้ถั่ง มันแปลว่าหยัง
ก้นกระแทกพื้นตั่ว เช่น ยืนอยู่ดีดี ล้มลงนี่เอิ้นว่าก้นขี้ถั่งทั้งยืน
โก๊นโต๊น แปลว่าหยัง
ป๋าเปลือยหรือว่าเปลือยกาย เสื้อผ้านี่บ่ใส่ บ่ใส่หยังจักอย่าง
ก่อซอ คือแบบใด
อาการที่เด็กน้อยนั่งซอมซ้อ คันผู้ใหญ่นี่เขาสิว่านั่งโกโซอยู่
โกกโวกคือแนวใด
คนที่ซูบผอมมีแต่หนังติดกระดูก เอิ้นว่าจ่อยโกกโวก
ขอขอบใจเด้อพ่อใหญ่